กับ สวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีข่าวดีค่ะ มีสายบุญสาย FC เนาะค่ะ ฝากผ้าเต็นท์มาให้พ่อน้องพีมกับแม่น้องพีมเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นเอาไก่มาให้เลี้ยงพร้อมค่ะ พี่น้องปองปาย ก่อนจะไปฟังแม่น้องพีมฝันเนาะค่ะก็ขอบคุณ FC ใจดีนะคะ ใจบุญนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ มาฉลองปีใหม่กับน้องพีมนะคะ พี่น้องปองไปเขามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีจับ นำเสนอแนวทางฝาก FC นะคะ ค่ะเขาไปชมทางในเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพื่อนก็ซื้อปลาซื้อลูกชิ้นมากินปีใหม่กันเนาะค่ะเนาะ หลายอย่าง <laughs> ค่ะ
เอาเรื่อง
ค่ะนี่คือสายบุญที่เพิ่น เอาของมาส่งเนาะค่ะ โอ้ยซองทะเบียนรถจักบาทเนี่ยค่ะ5699ค่ะ พี่น้องทะเบียนรถที่เพิ่นขนของมาให้น้องพีมเนาะค่ะ ขอบคุณสายบุญนะคะ ผ้าเต้นนี้มาจากคุณยายสุดใจเนาะค่ะ ผ้าใบสีเขียวเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สองผืนค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าผืนหนึ่งค่ะ
สีเขียวผืนหนึ่งสีฟ้าผืนหนึ่ง
โอ้สีเขียวผืนหนึ่งสีฟ้าผืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝากมาคุณยายสุดใจค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ คุณยายหลายๆเด้อค่ะ
ยายสุดยายใจยายใจ
อ๋อยายใจค่ะ ตอนนี้กำลังฉลองปีใหม่กันเนาะค่ะ
อายุอยู่บ่
อันนี้
บ่อยู่หรือบ่อยู่
อันนี้ คนปีใหม่
ครับ
โอ้ของขวัญปีใหม่กางเกง
ขอบคุณครับ
แต่ยางสีขาวมันยังใส่คือ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใส่คือเดี๋ยวเป็นของ มาแต่เหนือเด้
พอดีครับใส่สุดเป็นท่ามเลยนี่
ใส่ มันเป็น บ่กล้านั่นนะครับ
ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ได้ปลา
ครับ
ได้ปลาเผานะคะมากินข้าวนำกันค่ะ พี่น้องป้องไป
มากินข้าวน้ำพอน้องพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อครับผม ตำหมูหุ้งพี่น้อง
พี่
ฉลองปีใหม่กัน
ครับ
โอ้ยทีนี้ก็ดีใจแล้วนะ ของขวัญกินใหญ่ได้ล่ะนี่
ค่ะ
นี่หุ่นละพี่น้อง
ค่ะ โอ้ย กินตำบักหุ่งนำกันค่ะ
มาให้
ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
ครับ
ครบแล้วจ้าบัดนี้
เดี๋ยวได้เฮ็ดเอาแล้วบัดนี้
ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ
ค่ะ เอาให้แม่น้องพีมกินข้าวก่อน เฮาจั่งค่อยไปถาม
ไฟแช็กนะ
ต้องถาม
ต้นมะขามเลยบ่ ปีลาจุดเอง
ต้องแม่พ่อจุด
เอา
เด็กน้อยจุดบ่ได้ตัว
บ่ เด็กน้อยจุดบ่ได้ เป็นหยังสิจุดบ่ได้
มันก็ระเบิด ก็ระเบิดในหัวตัว
โอ้ย มันระเบิด
มันระเบิดใส่หัว จุดธูปมันสิระเบิดเนาะ เว้าไป น้องพีมมักเลขตัวใดก่อ มักตัวใดก่อเลข
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถาม บอกมาแล้วแม่นบ่ บานบ่บักโชค
พ่อยังไม่ใช่ไหม
บาน
มีไฟแช็ก
เอาอีกบ่ แกะเบิ่งดูหน่อยนี่บานบ่
ครับ
เอามากินบักส้มกับน้องพีมนะคะ มื้อนี้
นี่ไง
จุดธูปแตกขี้หัว ย่านแตกขี้หัวหรือบ่จุดซ้ำ ผู้ใดจุดธูปไหว้ปู่ซั่น
แก้วก็ได้ มันเตรียมให้
ผู้ใดจุดธูปให้อีหล่า
พ่อใหญ่ไหว
เอฟซีก็มาผ้าเต็นท์มาให้น้องพีมเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เฮาก็มาเบิ่งทางนี้ค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะมื้อนี้
เป็นหยังกันเนาะพี่น้อง
เออ อันนี้
ไม่ มันตรงๆ เลย สองตัวเลย
เออ นั่นละ
แต่ว่าตัวเทิงกับตัวสองตัวนี่ครับ
37 ครับ
เออ ครับ
แต่ว่าต้องยืนเบิ่งช่วงพี่โบนะครับ เลข 1 งาม มื้อเช้ายังเบิ่งตั้งกล้องให้กันเบิ่งครับ
แล้วถ้า 37 โอเคอยู่
เออ งามครับ
แต่ว่าแนวเบิ่งตัวนี้ก็เป็น 0
ตัวเทิงนี่เห็นบ่ เบิ่งอีกทีหนึ่งมันบ่จอดดิ
นี่นะ 0
เออ 0 นั่นละนี่ 019 สำหรับผม
เก้าบ่
ผมว่า 9 ส่วนตัวผมเห็นเป็น 9 แต่ว่าอ้ายเห็นเป็นตัวใด เอาลองเบิ่ง
มัน 7 แล้วนะ
เออ เอา คันว่า 7 ก็ว่า 7
เออ
เออ เออ
เห็นเป็น 7 บ่ค่ะ
เป็นตัวใด ตัววงกลม เออ นี่ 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 อันนี้ 7 เห็นบ่
เห็นไหมครับว่าอ้ายเห็น 7 ก็ 7
017 ทะเบียนรถเพิ่นเลย
เอ้า รถ 017
เอ้า คลิปแรกเลยที่
เออ เออ แต่ว่าอันนี้ แต่ว่าอันนี้
มันคักบ่ แม่น ก็ 7 นี่คักตัวนี้ เออ
017
37
37
37
โอ้ ตรงกันกับพ่อน้องพีมบ่ค่ะ
ตรงอยู่ครับ แต่ว่า 017 นี่ว่ามันแน่มึงว่าเป็น ครับ
คือแม่นบ่ค่ะ มี 017 กับ 37 บ่ค่ะ
แม่นครับผม ถ้ามันบอก เพิ่นบอกกับตัวใดก็สิตัวนั้นล่ะ
ค่ะ เอฟซีเพิ่นมา
017
ซอยน้องพีมเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นเอาน้ำเอาไก่เอาผ้าเต็นท์มาให้เนาะค่ะ เพิ่นก็เห็น 017 กับ 37 เนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ นี่คือทะเบียนบ้านเพิ่นเนาะค่ะ 851/363 63 ออกทะเบียนบ้านปู่กับย่าเนาะค่ะ
เจ็ดชัดแล้ว
37 ชัดเลย
FC เห็น 017 กับ 37 ค่ะงวดนี้
537
เห็นเป็นตัวเลขอะคือผู้เห็น
537
ตัวเลข นี่ตัวเลข เอาย้อนจังไหมย้อนไหมชัดเออ
เอาไว้ท้ายนี่เด้อ เอาเบิ่งนี่เด้อ ว่ามันเลขหมดตัวนี้ เนี่ย จะได้คน
คนก็แม่น
เจ็ดแปด
โอ้ 278
แปด
ดำๆ
872
โอ้
แต่มัน
คือมันคักหลายว่าติ
ตัวเดียวกัน
เออ แปดอยู่ล่าง 278
78 278
เออ 278 แม่นอยู่ สองชัดอีหลี เจ็ดก็ชัด
เพราะว่าก็
สองก็ชัด เจ็ดก็ชัด แต่ว่าแปดยังดำๆ จังหน่อยเนาะ
คันมีบุญร่วมสร้างก็สิ เพิ่นก็สิบอกตัวเดียวล่ะ เออ ทุกคน FC ทุกคน
แม่นแม่นแม่น
FC ใดที่เบิ่งก็สิเห็นตัวเดียวกัน คันมันอันอีหลีก็สิเป็น
แต่ว่าตัวนี้ชัดกว่าตัวนั้นเด้ 278 นี่ชัดกว่ากันเลย เห็นบ่
ฮะ
ตัว 27 นี่ชัด ตัว 27
สองกับเจ็ดนี่ชัด
ชัด แต่ว่าแปดอยากดำๆ จังหน่อย
แปดมันก็สิ
เออ ดำดำๆ บ่ชัดปานใด
นี่มันจะแม่นเลข
โอ้ สองนี่คัก
ว่าหามันหางบ่สุด
คนละฮูเด้อ
คนละฮู ต้องไปเบิ่งซะทางคน
ถ้าว่าเบิ่งฮูทาง
เออ นั่น
พอสบายนี่ก็ โอ้ย เมืองเกิ่งแล้วนะครับ นี่แหละ
แปด 278 นี่คัก
แปดข้างล่างนี่ นี่
แปด แปด แปดเมืองเกิ่งแล้วครับ
นี่แปด
นี่แปด
อันนี้เจ็ดนี่
นี่เจ็ด
278
บรรยากาศการส่องเลขค่ะ
เดี๋ยวๆ พอสบายยับ เออ
ยับ ไว้นี้ ไว้นี้
ซี่ได้ตรงๆ กันตัวอย่างทุกคน
เห็นตัวใดก็ค่ะว่างั้น
เห็น ไอ้อยู่ตรงนี้ก็คือ 278
278
ตัวข้างล่างเนี่ยเป็น 017
017
กับ 37
กับ 37
ครับผม ตรงอะไรเนี่ย
อันเห็นเลย ตัวล่างอะเนาะ
37 เลยนี่ 37 ตัวนี้ 37 แนมเห็นเลย
ค่ะ
นี่เป็นของพี่เพิ่นบอก แต่ว่าตัวนี้เป็น ผมก็ว่า 017 แหละ
017 37 ละค่ะ
เนี่ยเด้อ 17
ตัวนั้นเพิ่นเห็น 017 นะครับ
FC
แม่นอีหลีครับ
เพิ่นก็สิบอก FC ทุกคนเนาะ คันว่าเห็นตัวเดียวกันก็สิเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
เจ็ดอย่างนี้นะ
เออ เจ็ดนี่ชัด ชัดอยู่ เจ็ดนี่แต่ว่า
บุญน่ะ ว่าอันนั้นขีดขั้นเพิ่น
แต่ว่าตัวนั้นน่ะเหลียวเบิ่งสิ
บ่
บ่
นี่
บ่ ตัวเทิงเจ็ด เออ น่ะไหม
ตัวเลขสามนี่ชัด
มาเบิ่ง มาเบิ่ง เออ 3 3 3 7 ว่ามัน
ค่ะ บรรยากาศการส่องเลขใต้ต้นมะขามนะคะ มี FC มาเดินทางมาทางไกลค่ะ เพิ่นก็เอาเต็นท์เอาหยังมามอบให้ แล้วก็เพิ่นก็มาส่องอยู่ต้นมะขามเนาะค่ะ 278
นี่
37
แม่น
แต่ว่าเหลียวเบิ่งด้วยตาเปล่าเลยเห็นชัดเลย
017 เนาะ ที่เพิ่นเห็น
มาซอยลูกหลาน
เออครับ
ให้โชคให้ลาภเนาะ
มาซอยความเชื่อแล้วแต่ความเชื่อ
ค่ะ
ตัวนี้สาม
กะส่องเบิ่งเนาะค่ะ FC 017 37 278 ค่ะ FC เพิ่นมาส่องเพิ่นก็ได้เลขประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้า FC ชอบในคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งส่องไปนำกันก็ได้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
เอาไว้แต่มาที่เรา
ยืนใกล้ๆ นี่เห็นเลยบ่ค่ะ
ตัว 017 เนี่ย ซูมก็เห็น ของวงกลมนะ ของวงกลม
มันอยู่เพีย
ฮะ ของวงกลมน่ะไหม ซูมกลับดู
ตีให้เบิ่งเนี่ย มันบ่เห็นจุดมันได้เลย
ซูมกลับดู ซูมกลับ ซูมกลับ มันไกลโพด
ค่ะ กำลังส่องเลขกันเนาะค่ะ
เออ
FC เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะ
ซูมใส่
017 37 278 ค่ะ ย้ำตัวเลขที่ FC เพิ่นมาแล้วเพิ่นเห็นเนาะค่ะ เพิ่นก็เดินทางมาส่องด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ที่ FC เพิ่นเดินทางมาส่องด้วยตัวเองนะคะ ก็สิเป็น 017 278 ค่ะ แล้วก็มี 37 เนาะค่ะ FC เนาะ ค่ะ ถ้าชอบก็พิจารณาเบิ่ง ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับตัวเลขก็ถ้าชอบก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่คือ FC ที่เพิ่นมาซอยเหลือน้องพีมเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ของมาฝากค่ะ บ่ว่าสิเป็นเต็นท์ค่ะ เป็นน้ำ เป็นขนม แล้วก็เป็นปลาเผานะคะ มื้อนี้ก็มาฉลองปีใหม่กับน้องพีมนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบขอบพระคุณ FC ที่เข้ามาติดตามช่องเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ ทางช่องก็สิขอกุศลผลบุญบารมีให้ FC เจริญรุ่งเรืองค่ะ เข้ามาเบิ่งยามใดก็ให้ได้โชคยามนั้นเนาะค่ะ FC เนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบขอบพระคุณ FC หลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาพี่ มาพี่ มาเบิ่งอันนี้ของดีนี่